ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย วันนี้ทางเกมก็ได้มีการอัปเดตตู้ใหม่มานะครับ ก็จะเป็นตู้ rate up แบบกำหนดเอง เป็นตู้ที่เราจะสามารถเลือกสิ่งที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครแล้วก็การ์ด skill ในการเลือกเพื่อมาเพิ่ม rate up แล้วเราก็จะสามารถทำการสุ่มหาตัวละครตัวนั้นได้ง่าย ๆ นั่นเองนะ ก็ภายในตู้เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวละครทั้งหมด 20 ตัว ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครที่หลุด rate ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าเราเลือกตัวละครเนี่ย rate จะเปลี่ยนเป็น 1%นะ ส่วนทางด้านการ์ดก็จะมี 20 ใบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราทำการเลือกการ์ดเนี่ย การ์ดมันจะมี rate เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 0.68%เท่านั้น ทีนี้ผมเชื่อว่าต้องมีคนถามผมแน่นอนว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันน่าเลือกตัวละครแล้วสุ่มหาหรือเปล่า และถ้าเราต้องการที่จะสุ่มหาเนี่ยสุ่มหาตัวละครตัวไหน มันถึงคุ้มค่ามากที่สุด ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะเริ่มที่คำถามแรกเลยแล้วกันนะครับผมว่าไอ้ตู้ rate up อันนี้เนี่ยมันน่าสุ่มหาหรือเปล่า ผมตอบได้เลยนะครับผมว่าไม่นะครับไม่มีความน่าสุ่มหาอย่างแรงนะ เหตุผลแรกก็เพราะว่าตัวละครในตู้เนี่ยแทบจะไม่มีตัวละครตัวไหนที่คุ้มค่าที่เราเนี่ยจะต้องมาทำการเพิ่ม rate และก็สุ่มหาในช่วงเวลานี้เลยนะครับที่เป็นช่วงเวลาปลายซีซั่นที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยเพราะอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะใกล้ซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ 2 นะเพราะงั้นผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเราต้องการที่จะสุ่มตู้นี้เนี่ยเก็บตัวอันมีค่าของเราไว้สุ่มตัวละครในซีซั่นที่ 4 ดีกว่า ก็จะเป็นรุ่นพี่ชามี่นะครับผมแล้วก็โนเอลชุดฮาโลวีนนะสองตัวนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็น 2 ตัวละครที่เก่งทั้งคู่เลยนะครับควรมีติด ID ทั้งคู่เลยนะก็ถ้าเทียบกับกิจกรรมในตู้ rate up ตรงนี้ที่เราจะต้องมาทำการสุ่มหาตัวละครที่หลุด rate ได้เนี่ยมันไม่คุ้มอย่างแรงเลยนะครับส่วนการ์ดนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะเพราะว่าการ์ดเนี่ยมันจะมีแพ็คนะครับที่เราจะสามารถเอาแต้มเกลือเนี่ยไปทำการแลกเพื่อเลือกเป็นการ์ดที่เราจะสามารถทำการเลือกหาได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีบางการ์ดที่เราจะไม่สามารถทำการเลือกหาได้ นั่นก็คือการ์ดไลอาฟาน่าเวตโตลิสเคียโตคาโฮโนะนะซึ่งไอ้การ์ดทั้ง 5-6 ใบนี้นะครับผมมันเป็นการ์ดที่ผมมองว่าถ้าให้ดีนะครับก็น่าจะมีเพียงแค่ฟาน่ากับลิสนะที่เป็น 2 การ์ดที่ดีนะครับเพราะว่าความสามารถของการ์ดเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ส่วนของพาน่าเนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับซึ่งไอ้การ์ดพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยมันก็มีการ์ดฟรีแจกอยู่แล้วนะส่วนพวกการ์ดไลอาอะไรพวกนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ดีเลยก็ว่าได้เพราะงั้นถ้าจะสุ่มตู้นี้หาการ์ดผมไม่แนะนำเลยนะส่วนถ้าจะสุ่มตู้นี้หาตัวละครเนี่ยถามว่าผมจะแนะนำตัวละครตัวไหนบ้าง ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องสุ่มจริงๆนะก็ผมคิดว่าทุกคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักก็น่าจะรู้ว่าเราขาดตัวละครอะไรใน ID ของเรานะครับเพราะผมก็แนะนำว่าให้เราสุ่มหาตัวละครที่เราขาด แบบเวลาเราจะลงโหมดไหนแล้วไม่มีรู้สึกว่ามันลำบากก็แนะนำให้สุ่มหาตัวละครตัวนั้น แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะสุ่มหาอะไรแต่ว่าคันมือคันไม้อยากสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่ระดับตัวละครที่น่าสุ่มและกันสำหรับตัวละครทั้ง 20 ตัวในตู้ rate up ตู้นี้นะครับก็ตัวละครอันดับที่1เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างไลอานะเวลาผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการผ่านหอคอยเนี่ยก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ๆไม่มีไลอาใช้ตัวละครตัวไหนดี ไม่มีไลอาสามารถใช้ตัวไหนแทนได้บ้างเพราะงั้นใครที่เกิดคำถามแบบนี้แล้วชอบเม้นถามผมแบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่า ตอนนี้ตัวละครไลอามาแล้วนะครับ สามารถเลือกแล้วก็มาเปิดหาตัวละครตัวนี้ได้ เอาเพียงแค่0ดาวก็พอสำหรับตัวละครตัวนี้ ส่วนการ์ด skill เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับการ์ดของไลอาเพราะหน้าที่หลักๆของไลอาเนี่ยก็คือการตีบอส เพราะงั้นเราจะใช้เป็นการ์ดลูกบอลเพลิงที่เพิ่ม damage เวลาตีบอสนะ การ์ดนั้นน่าจะเข้ากับตัวละครไลอามากที่สุดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอันดับที่1นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะเลือกเพื่อสุ่มหา ตัวเลือกอันดับที่2เนี่ยผมก็จะขอให้เป็นคาโนะแล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้ตัวนี้เป็นอันดับที่ 2 ก็เพราะว่าถ้าคุณไม่มีตัวละครอย่างรุ่นพี่ชามี่ชุดว่ายน้ำหรือว่ามิโมซาร่าง SSR เนี่ยคุณก็ควรจะมีตัว heal ที่เป็นระดับ SSR ติดไอเดียไว้อย่างน้อย 1 ตัวนะ เพราะถ้าไม่ใช้คาวโนะเนี่ยเราก็ต้องไปใช้ชามี่ร่าง SR หรือไม่ก็มิโมซาร่าง SR แล้วนั่นเองนะครับ และคาวโนะเนี่ยก็เป็นตัวละครตัว heal ที่มีความสามารถในการกางโล่ได้ heal ได้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันได้ มันก็เป็นหนึ่งตัวละครสาย heal ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับ แต่ถ้ามีชามี่ร่างชุดว่ายน้ำมีตัวละครอย่างมิโมซาที่เป็นระดับ SSR ในการ heal อยู่แล้วเนี่ย ตัวละครตัวนี้ผมมองว่าไม่จำเป็นต่อการสุ่มเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่มีตัวละคร heal ระดับ SSR เลยเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆ ถ้าเราต้องการตัว heal ระดับ SSR เข้ามาในทีมของเราเพื่อช่วยทีมของเราเนี่ยยกระดับมากยิ่งขึ้น ต่อไปตัวเลือกอันดับที่3เนี่ยผมค่อนข้างลังเลเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใช้อันดับที่ 3 ร่วมแล้วกันนะ ก็สำหรับอันดับที่ 3 ร่วมเนี่ยผมก็จะมีตัวละครลาเดสเซลลี่มาโลตัสนะครับผมทั้ง 4 ตัวละครนี่เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างเห็นผลมากๆเลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเล่นใน late game ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นลาเดสในการกางโล่ลงได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP ตัวละครเซลลี่นะครับตัว buff ที่หลายๆ คนบอกว่าไม่มีนะครับนี่ก็เป็นโอกาสในการสุ่มหาแล้วนะเพราะตัวละครตัวนี้ late game จำเป็นมากๆต่อการตีบอสการเคลียร์คอนเทนต์หลังๆ late game เนี่ยตัวละครตัวนี้ถือว่าจำเป็นต้องมีเลยนะครับแต่ถ้าใครที่มีตัวละครอย่างโกลแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ข้ามได้นะ แต่ถ้ามีโกลแล้วอยากสุ่มตัวละครตัวนี้เพิ่มก็ได้เหมือนกันตัวละครตัวนี้ค่อนข้าง buff ดีมาก และก็ไปแลกการ์ดตัวละครตัวนี้มาก็ยิ่งคุ้มอีก ก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าทั้งตัวละครทั้งการ์ดคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเซลลี่ ส่วนมากับโลตัสนี่ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับเป็น 2 ตัวละครจำเป็นในการผ่านคอนเทนต์ได้ทุกคอนเทนต์เลยก็ว่าได้ เป็นคู่หูที่ดีมากๆยืน PVP ก็ดีนะครับ PVE ก็ดีนะ ส่วนตั้งแต่อันดับที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยผมก็ไม่มีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่มีตัวละครตั้งแต่อันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมาทำการสุ่มหาตู้นี้แล้วก็ได้นะครับ เว้นแต่ว่าถ้าเราอยากได้ตัวละครที่เราอวยมากๆอย่างเช่นอวยเฟอร์กูเลียนก็สามารถเลือกสุ่มได้นะ แต่ผมอยากจะบอกให้ระวังเอาไว้นะครับเพราะว่าตั๋วเราเนี่ยเก็บไว้สุ่มตู้ซีซั่นหน้าจะคุ้มค่ามากกว่า และเวลาการสุ่มตู้ซีซั่นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสหลุด rate ด้วยนั่นเองนะครับเผลอๆถ้าเราโชคดีอาจจะหลุด rate มาได้เป็นตัวละครที่เราต้องการก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำการสุ่มตู้นี้นะครับจริงๆก็ควรจะสุ่มหาเป็นแค่ไลอาร์ตัวเดียวนะ ตัวอื่นไม่จำเป็นเลยนะครับไปรอกิจกรรมต่างๆ ในอนาคตก็ได้นะครับคือจริงๆเนี่ยไอ้ตู้ rate up อันนี้มันจะไม่ได้มาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าตามเซิร์ฟเวอร์ Japan มันจะมาเรื่อยๆ เรารอมันมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่มีฟาน่ามีตัวละครอย่างราชินีแม่มดเนี่ยลงตู้ถาวรไปแล้ว แล้วเราคอยมาทำการเลือกตัวละครพวกนั้นจากตู้ rate up แบบนี้มันจะคุ้มค่ากว่านะ เพราะต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยมันยังมีน้อยอยู่นะครับที่เป็นตัวละครที่สามารถหลุด rate ได้ เพราะงั้นตัวเลือกที่เราจะสามารถทำการเลือก rate up ได้เนี่ยมันก็เลยมีเพียงแค่ 20 ตัวเท่านั้น ในอนาคตมันจะมีตัวอย่างยูโน่แรงเกตอะไรพวกนี้ลงไปด้วยนะครับราชินีแม่มดฟาน่าเนี่ย ผมคิดว่าเรารอเวลาตอนนั้นดีกว่า แล้วก็รออีเวนต์แบบนี้มา แล้วคอยทำการสุ่มหามันจะคุ้มค่ากับตัวที่เราต้องเสียไปนะครับ เพราะถึงแม้มันจะมาเป็นกิจกรรมใหม่ แต่ว่าการการันตีมันก็อยู่ถึง 200 ใบเลยนั่นเองนะ 200 ใบก็หมดไปหลายเพชรพอสมควรเลยนะ เก็บไว้รออัสตาร่างปีศาจรอเจดีกว่านะครับ คุ้มกว่าเยอะเลย แวะมาดูทางด้านการ์ดกันบ้าง ถ้าต้องเลือกการ์ดจริงๆเนี่ยเราควรจะเลือกใบไหน เอาเป็นว่าในส่วนของการ์ดเนี่ยผมขอคัดค้านอย่างแรงเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครจะมาทำการสุ่มหาการ์ดนะครับผมจากตู้ใบนี้นะ หยุดมือตัวเองไว้ก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะสุ่มหาจริงเชียร์แค่ลิสต์ใบเดียวนะครับที่เหลืออย่าได้ไปหาเลยนะ คือเราจะมีวิธีในการหาการ์ดระดับ SSR ของแต่ละตัวละครได้อยู่นะครับ และก็เป็นแบบเลือกได้ด้วย ถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าเราจะแลกได้จากที่ตรงไหน ส่วนถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับผมให้ไปที่ตรงร้านค้านะ ไปที่ศูนย์การแลกเปลี่ยนแยกชิ้นส่วนหน้า skill นะครับให้เราเนี่ยมาทำการเอาเศษการ์ดระดับ SR ที่เราไปย่อยเนี่ยมาแลกไอตัวเลือกหน้า skill SSR ตรงนี้นะ ซึ่งไอตัวเลือกหน้า skill SSR ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดของตัวละคร SSR ที่หลุด rate ทั้งหมด 10 ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นระดับ SSR ที่สามารถใส่กับสายไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดสายอยู่ด้วยนั่นเองนะครับไอ้ตรงนี้แหละครับเพื่อที่ผมจะให้มาทำการแลกหานะครับเราไม่จำเป็นต้องไปทำการสุ่มหายนะ เพราะมันโคตรเปลืองเลยนะครับผมแล้วก็การ์ดจากตู้ตัวละครถาวรทั้ง 10 ตัวเนี่ยถามว่ามีการ์ดอันไหนใบไหนดีๆบ้างนะครับถ้าถามผมเนี่ยใบที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการ์ดของตัวละครเซลลี่นะเป็นการ์ดที่สาย support ทุกตัวละครนะครับสามารถใช้งานได้หมดเลย ที่มันใช้งานได้หมดเลยเนี่ยก็เพราะว่า skill ติดตัวของการ์ดนะครับเมื่อเราทำการใช้ skill ที่ 2 จะให้ผล buff ในการเพิ่มพลังโจมตี 10%กับพันธมิตรที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุด เป็นระยะเวลา 2 turn และก็ยิ่งบวกดาวการ์ดใบนี้มันก็ยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์ในการ buff ให้กับพันธมิตรของเราด้วยนั่นเองนะและ buff อันนี้มันก็ไม่ไปทับกับ buff อื่นๆด้วยนั่นเองนะครับก็เลยเป็นหนึ่งการ์ดที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะแลกมาเอาไปใส่ support ตัวไหนก็ได้ในเกมจริงๆนะการ์ดใบนี้การ์ดใบที่2เนี่ยก็จะเป็นการ์ดของเลโอโปคนนี้นะครับผมก็ตัวละครไม่เก่งแต่ว่าการ์ดค่อนข้างเก่งใช้ได้นะเพราะมันจะให้ผล buff ในการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดตามสัดส่วนพลังชีวิตในปัจจุบันของเรานะก็สามารถให้พลังโจมตีสูงสุดได้ที่ 15% เลยนะถ้าเลือดเราเยอะนะครับก็เลยเป็นหนึ่งการ์ดที่สามารถใส่ตีบอสได้แรงมากๆเหมือนกันสำหรับการ์ดใบนี้แต่ว่าตัวละครมันไม่ค่อยเก่งนั่นแหละครับผมคนก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจ skill ของการ์ดมันสักเท่าไหร่ก็เป็นหนึ่งการ์ดที่ดีมากๆถ้าเราไม่รู้ว่าจะแลกการ์ดอะไรส่วนการ์ดใบที่เหลือๆเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ดที่เอาไปใส่กับตัวละครตัวอื่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ใส่กับตัวละครมันเองก็จะดีที่สุดนะครับเพราะงั้นการ์ดที่เราควรจะหาก็จะเป็นการ์ดเลโอโพแล้วก็การ์ดเซลลี่นะครับผมถ้าใครต้องการที่จะสุ่มจริงๆเนี่ยแนะนำให้มาแลกตรงนี้แล้วก็เลือก2การ์ดใบนี้นะถ้าเราคันไม้คันมืออยากได้การ์ดระดับ SSR จริงๆคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับจะใช้จ่าย Black Crystal หรือว่าใช้จ่ายตัวอะไรเนี่ยแนะนำว่าให้คำนวณกันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าตัวละครซีซั่นที่ 4 มาเมื่อไหร่หรือว่าอัสตาปีศาจมาเมื่อไหร่แล้วเรามีตั๋วไม่พอเพชรไม่พอนะครับการพลาดตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กว่าการพลาดตัวละครไลอาการไม่มีตัวละครมาหรือว่าเซลลี่นะเพราะพวกตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะสามารถทำการลุ้นจากการหลุด rate ได้อยู่แล้วนะครับและในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีตู้สุ่มแบบรี 999 ครั้งใหม่นะครับแต่ว่า จะเป็นของ top 10 นะ ซึ่งเราไว้คอยหาพวกตัวละครเหล่านั้นจากตู้นั้นก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้โฟกัสไปที่ตัวละครอัสตาล่างปีศาจก่อน หรือไม่ก็ตัวละครซีซั่นนะ แต่ว่าพวกตัวละครซีซั่นเนี่ยเราจะสามารถรับได้ผ่าน quest ตรงนี้นะครับ ได้มาแน่ๆ1ตัวนะ แต่ว่าในซีซั่นที่ 4 เนี่ยมันมีตัวละครที่ควรจะมีทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามี่หรือว่าโนเอล เป็น 2 ตัวละครที่เก่งมากๆใน PVP นะครับ โนเอลก็ลดค่า SP รัวๆ ส่วนชามี่ก็มีอมตะเล่นกับทีมอัสตาได้ดีมากๆ เพราะงั้นนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าจะสุ่มตัวนี้ตัวเราต้องเหลือจริงๆนะครับหรือไม่ก็สุ่ม 10-20 ใบแล้วออกนะ แบบนั้นถึงจะดีนะครับแต่ถ้าสุ่มจนการันตีแล้วได้ตัวละครมาผมคิดว่าตู้นี้ไม่คุ้มค่าอย่างแรงเอาว่าคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ